สวัสดีค่ะ FC โจพารวย สุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ก็ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็คือวันที่ 1 กันยายน เอ้ย วันที่ 31 นี่เนาะ ใช่ไหมป้า อ๋อ วันที่ 31 สิงหาคม 2566 เนาะ เออ พูดผิดกราบขออภัยเด้อค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็ 1 กันยายน 256 ก็ตรงกับวันสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะ ก็จะมาแล้ว ก็มีแนวทางเนาะ โจพารวยก็มีแนวทางมาฝาก FC ของโจพารวย มีโชค แต่ว่าเป็นของอาจารย์ เป็นตัวเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ พอดีอาจารย์ก็เพิ่นก็บ่ว่าง ที่ว่าสิบ่ตรง เวลาบ่ตรงกันเนาะค่ะ พอดีสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็ไปติดภารกิจทำงานทำการค่ะ พอโจพารวยก็กว่ากลับถึงบ้าน ลางมื้อก็มืดค่ำ ก็เพิ่นก็ให้แนวทางมาค่ะ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนี่จะเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะ เพิ่นให้มาตั้งแต่ต้นงวดแล้วค่ะ โจพารวยก็บ่ได้เอามาลงให้เบิ่งจักเทื่อ งวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นเข้าค่ะ เลขวิ่งอาจารย์หนุ่มเมืองยศบ่เคยหลุดเนาะค่ะ เข้าทุกงวดอีหลีค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้สองตัวบนล่างค่ะ ตัวเลขของอาจารย์ ก็จะเป็นเลขวิ่งกลับไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เข้าทุกงวดเลขวิ่งค่ะ งวดนี้ก็เลยถือโอกาส ขออนุญาตอาจารย์เอาลงคลิปมาค่ะ ก็คือเลขวิ่งบนเนาะค่ะ เลขวิ่งบนค่ะ งวด 1 กันยายน 2566 เนาะค่ะ เลขวิ่งบนล่างเนาะค่ะ ของอาจารย์ก็มี 0 กับ 8 ค่ะ ความอันนั้นก็ท่อกันเนาะค่ะ 0 กับ 8 นี่ แล้วก็สองตัวจับคู่ 05 08 09 เนาะค่ะ แล้วก็มี 58 88 98 ค่ะ ส่วนสามตัวก็ 258 038 ค่ะ แต่ว่าอันนี้เลขของอาจารย์นี่ เลขวิ่งนะคะ เน้นที่วิ่งค่ะ วิ่งไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่ง 2 ให้วิ่ง 2 แล้วก็เลขก็เข้า สามตัวบนมันออกอย่าง 782 ไหมป้า
ใช่
สามตัวบนออก 782 เข้า 2 ค่ะ ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลขวิ่งสิมาบนเนาะ บนเนาะค่ะ 0 กับ 8 เข้าตัวหนึ่งแน่นอนค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ มาฝาก FC โจพารวยค่ะ ว่าสินัดอาจารย์ อาจารย์ก็ติดภารกิจช่วงกลางวันเนาะ เพิ่นสิว่างช่วง 2 ทุ่มไปก็เลย เวลาบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้นัดอาจารย์สัมภาษณ์ค่ะ ก็ขอให้ FC มีโชคมีลาภมีหมานกันเด้อ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ สำหรับตัวเลขของอาจารย์ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ได้มี สวัสดีค่ะ FC โจพารวย สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ก็ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็คือวันที่ 1 กันยายน เอ้ย วันที่ 31 นี่เนาะ ใช่ไหมป้า อ๋อ วันที่ 31 สิงหาคม 2566 เนาะ เออ พูดผิดกราบขออภัยเด้อค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็ 1 กันยายน 2566 ก็ตรงกับวันสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะ ก็จะมาแล้ว ก็มีแนวทางเนาะ โจพารวยก็มีแนวทางมาฝาก FC ของโจพารวย มีโชค แต่ว่าเป็นของอาจารย์ เป็นตัวเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ พอดีอาจารย์ก็เพิ่นก็บ่ว่าง ที่ว่าสิบ่ตรง เวลาบ่ตรงกันเนาะค่ะ พอดีสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็ไปติดภารกิจทำงานทำการค่ะ พอโจพารวยก็กว่ากลับถึงบ้าน ลางมื้อก็มืดค่ำ ก็เพิ่นก็ให้แนวทางมาค่ะ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนี่จะเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะ เพิ่นให้มาตั้งแต่ต้นงวดแล้วค่ะ โจพารวยก็บ่ได้เอามาลงให้เบิ่งจักเทื่อ งวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นเข้าค่ะ เลขวิ่งอาจารย์หนุ่มเมืองยศบ่เคยหลุดเนาะค่ะ เข้าทุกงวดอีหลีค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้สองตัวบนล่างค่ะ ตัวเลขของอาจารย์ ก็จะเป็นเลขวิ่งกลับไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เข้าทุกงวดเลขวิ่งค่ะ งวดนี้ก็เลยถือโอกาส ขออนุญาตอาจารย์เอาลงคลิปนะคะ ก็คือเลขวิ่งบนเนาะค่ะ เลขวิ่งบนค่ะ งวด 1 กันยายน 2566 เนาะค่ะ เลขวิ่งบนล่างเนาะค่ะ ของอาจารย์ก็มี 0 กับ 8 ค่ะ ความอันนั้นก็ท่อกันเนาะค่ะ 0 กับ 8 นี่ แล้วก็สองตัวจับคู่ 05 08 09 เนาะค่ะ แล้วก็มี 58 88 98 ค่ะ ส่วนสามตัวก็ 258 038 ค่ะ แต่ว่าอันนี้เลขของอาจารย์นี่ เลขวิ่งนะคะ เน้นที่วิ่งค่ะ วิ่งไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่ง 2 ให้วิ่ง 2 แล้วก็เลขก็เข้า สามตัวบนมันออกอย่าง 782 ไหมป้า
ใช่
สามตัวบนออก 782 เข้า 2 ค่ะ
ข้างล่าง 67
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลขวิ่งสิมาบนเนาะ บนเนาะค่ะ 0 กับ 8 เข้าตัวหนึ่งแน่นอนค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ มาฝากเอฟซีโจพารวยค่ะ ว่าสินัดอาจารย์ อาจารย์ก็ติดภารกิจช่วงกลางวันเนาะ เพิ่นสิว่างช่วง 2 ทุ่มไปก็เลยเวลาบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้นัดอาจารย์สัมภาษณ์ค่ะ ก็ขอให้เอฟซีมีโชคมีลาภมีหมานกันเด้อ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ สำหรับตัวเลขของอาจารย์ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ